บายศรีปากชามผ้าของร้านบายศรีผ้านุชนะคะ ตอนนี้มีอยู่ 7 แบบ ชอบแบบไหนเลือกเลยนะคะ คู่ละ 1,500 บาท มีบริการส่งต่างจังหวัดด้วยนะคะ ค่าส่ง100ส่งทุกจังหวัดค่ะ ใช้บายศรีผ้าข้อดีคือไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนบ่อยๆ แถมประหยัดเงินด้วยนะคะ อายุการใช้งานตลอดชีพ ความสวยคงทน สนใจสั่งซื้อได้ที่ร้านบายศรีผ้านุชได้นะคะ